สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีกับวันนี้วัน พุธนะฮะ วันนี้วันพุธนะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับวันนี้มาเจอกันวันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ เรื่องแต่งเพลงนะครับใครที่สนใจ การแต่งเพลง นะฮะวันนี้ผมจะมีมาบอกแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับไม่ได้ถือว่าผม รู้ หรือเป็นอาจารย์ยังไงนะฮะแต่เป็นการ แบ่งปันประสบการณ์การแต่งเพลงนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่ด้วยนะฮะที่ ข่าวลุงพลกับป้าแตนที่น้องชมพู่คดีน้องชมพู่ก็ จะถึงบทสรุปแล้วนะครับขอ ดีใจแทนน้องชมพู่ด้วยนะครับที่จะจับผู้ร้ายเจอแล้วนะฮะ อีกไม่นานนะครับแล้วก็อากาศช่วงนี้หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็ขอให้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้มันหน้าหนาวต้องดูแลสุขภาพให้กันดีๆนะครับ ห่มผ้าหนาๆใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีนะหน้าหนาว นะฮะจะกลายเป็นหวัดเป็นอะไรขึ้นมานะครับ นะอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยนะครับ การแต่งเพลง ยังไงให้ ดี ให้ เสร็จนะครับ นะผมมีวิธีนะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับเอาเลยนะครับ เอางี้ดีกว่าเอาใหม่นะครับ แต่งเพลงภายใน10 นาที เป็นนะครับ แต่ก่อนผมแต่งเพลงเนี่ย 3-4 หน้ากระดาษ A4 ยังไม่จบเลยนะครับแต่ก่อนนะครับตอนนี้ผมรู้หลักแล้ว ถ้าเรารู้หลักแล้วปุ๊บจะแต่งเพลงได้แต่งเพลงเป็นนะครับภายใน10 นาทีครับมานะครับบทที่1นะครับเพลงทุกเพลงนะฮะเอางี้นะฮะบทที่1นะเพลงทุกเพลงนะครับ เพลงทุกเพลงเหมือนกันหมดนะครับโครงสร้างเหมือนกันหมดนะครับ เริ่ม เลยนะครับบทที่1นะครับ เดี๋ยวความกล้องก่อนนะฮะ บทที่1เป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ บทที่1บทที่1นะครับ บทที่1เนี่ยนะครับ บทที่1มี เพลงหนึ่งเนี่ยมีสี่วรรคสี่ตอนนะครับ พูดตั้งนานนะครับ ถึงไหนแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนนะครับผมต้องขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าพอดี มือไปโดนหน้าจอปุ๊บกลายเป็น หยุด หยุดบันทึกไปกลายเป็นหยุดชะงักไปผมพูดไปตั้งนานนะฮะ พูดไปตั้งนานดูดินะฮะเนี่ยผมเขียนตั้งนานเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามือผมเนี่ยไปโดนหน้าจอปุ๊บกลายเป็นหยุดบันทึก เลยนะฮะเพิ่งจะบันทึกได้2นาทีผมว่าผมพูดตั้งนานทำไม บันทึกได้2นาทีนะแปลกนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันหลังผมมาบอกใหม่นะครับ วันหลังเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่นะครับแล้วปากกาก็เดี๋ยวหามาใหม่ ปากกาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ถือว่า มา เกินมาเซิร์ฟก่อนนะครับนะขอให้โชคดีมีความสุขนะครับนะกับวันนี้นะครับผมขอรักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวฝากเรื่อง YouTube นะครับยังไม่ฝากเราวันนี้ยังไม่พร้อม นะมีทั้ง YouTube นะทำคลิปลงอะไรเยอะแยะนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับแล้วก็เรื่องคดีน้องชมพู่ก็ขอให้ แสดงความยินดีกับวิญญาณของน้องชมพู่ด้วยที่จะเจอคนร้ายแล้วตอนนี้ตำรวจกำลัง รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับเพื่อที่จะมัดตัวผู้ร้ายเพื่อดิ้นไม่ให้หลุดนะครับบางคนที่ว่าทำไมถึงไม่จับเลยทำไมถึงไม่เอาไปขังคุกไม่ได้มันต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ร้ายนะฮะ นั่นนะต้องรอเวลารอหลักฐานให้ครบให้หมดนะทางตำรวจเขาก็ทำนี่อยู่แล้วนะฮะเขาไม่ปล่อยแน่นอนนะครับการที่ช้า ช้าแต่ได้พลางามนะครับนะแล้วก็ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่เข้ามาดูเพลงที่ผมร้อง นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับขอให้โชคดีนะครับพรุ่งนี้จะมาใหม่ วันนี้ แค่นี้ก่อน ถือว่ามาเป็นตัวอย่างนะครับ โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย